นอกจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ อำเภอทองแสนขันแล้วทุกคนครับ การปฏิบัติการการช่วยเหลือในครั้งนี้ครับก็ยังมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยทางด้านคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์นะครับ วันนี้เรือของคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์คว่ำทุกคนครับและคว่ำขณะที่กำลังเร่งให้การช่วยเหลือด้วยครับไปดูภาพเหตุการณ์ตอนที่เรือพลิกคว่ำหน่อยครับ
โอเค อย่าเอามือจับข้างในนะระวัง ค่อยค่อย คน จับเรือไว้ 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 แม่เกาะไว้ แม่เกาะไว้แม่เกาะไว้ เดี๋ยวก่อนนะ อยู่ตรงนั้นเลยครับ นะครับพี่บิน นะครับทุกคนกระเด็นระเนระนาดเลยครับกระจัดกระจายไปคนละที่คนละทางเรือประสบอุบัติเหตุครับชนรั้วตรงนี้ครับมีเรือหักรั้วหักอยู่ นะครับ มีรั้วตรงนี้เราไม่รู้นะครับ เครื่องไปฟาดเรือปั๊บก็ คว่ำเลยทันทีนะครับพวกเรากระเด็นไปคนละทิศคนละทาง แต่ตอนนี้ ผู้ประสบภัยปลอดภัยนะครับอยู่บนเรือแล้ว
ต้นครับนี่คือภาพคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรือของคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์โอ้โหเรือพลิกคว่ำเลยนะครับมันจะเห็นว่าช่วงจังหวะที่เรือกำลังแล่นไปอะทุกคนครับแล้วมันเป็นช่วงของหน้าโอ้โหดูกระแสน้ำทุกคนครับคือกระแสน้ำแรงมากเลยนะครับแล้วก็ผ่านช่วงบริเวณของถนนครับน่าจะเป็นช่วงที่เนี่ยดูกระแสน้ำคือที่เราเห็นว่ากระแสน้ำด้านบนเนี่ยมันไหลแรงแล้วด้านล่างทุกคนครับคลื่นน้ำเนี่ยมันจะไหลแรงกว่านี้แล้วก็เนี่ยเข้าช่วงเสานะครับพอเสาเสร็จปุ๊บน้ำมันกดครับพอกดตัวเรือท้องแบนนะครับคนนั่งกันอยู่เนี่ยประมาณ 6-7 คนนะครับแล้วก็ พอกดที่บริเวณช่วงเรือเสร็จแล้วเรือมันก็ตะแคงทุกคนครับคนก็ไหลออกโชคดีที่ยังใส่เสื้อชูชีพนะครับเพราะไม่อย่างนั้นดีที่กระแสไฟตัดด้วยนะทุกคนครับเพราะว่าเข้าตรงช่วงบริเวณของเสาไฟฟ้าพอดีแล้วก็คนเนี่ยก็ไหลกันไปนะครับ
เรือประสบอุบัติเหตุ
ไหลกันไปไปติดอยู่นะครับตามทางด้านศาลาทางด้านบ้านแล้วก็
ชนรั้วตรงนี้ครับ มีรั้วตรงนี้เราไม่รู้
อันนี้เรือพลิกคว่ำไปเลย อันนี้เรือไม่สามารถที่จะเอาขึ้นได้นะครับเพราะว่ากระแสน้ำมันกดตัวเรือเอาไว้เรือพลิกคว่ำเลยทุกคนครับนี่
คว่ำเลยทันที
โอ้โห
แต่ตอนนี้
นี่แล้วดูสิทุกคนครับเจ้าที่ปล่อยตัวเรือไปแบบนี้แล้วก็บังคับทิศทางเอาครับบังคับซ้ายบังคับขวาก่อนที่ตัวเรืออันนี้คุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ไปติดที่บริเวณศาลานะครับ ช่วงบริเวณศาลายังจับตัวเสาไว้ได้เพราะไม่อย่างนั้นคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์น่าจะไหลไปทางด้านบ้านของประชาชน
เรือประสบอุบัติเหตุครับชน
แล้วก็บ้านชั้นหนึ่งทุกคนครับอันนี้คือบ้านชั้นหนึ่งนะฮะ
มีรั้วตรงนี้เราไม่รู้นะครับ
นี่ โอ้โหคือ
เครื่องไปฟาด
ต้นกล้วยเนี่ยเกือบมิดต้นมะยมเกือบมิด
เรือปั๊บก็ คว่ำเลยทันทีนะครับพวกเรา
เจ้าหน้าที่บอกว่าเรือพลิกคว่ำทันทีไม่ทันได้ตั้งตัวเลยครับ
กระเด็นไปคนละทิศคนละ แต่ตอนนี้
ดีที่เข้าไปกัน 2-3 ลำนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าลำเดียวไม่รู้ว่าจะสื่อสารออกมาอย่างไรเพราะว่าตอนนี้การสื่อสารก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับ
เกือบจะมิดรั้วแล้วนะครับ
ทางเจ้าที่ต้องใช้ทางด้านอุปกรณ์วอในการคุยกัน โทรศัพท์มือถือแล้วก็ทุกคนดูสังเกตนะฮะอันนี้ภาพวันนี้เลยฮะสดๆร้อนๆ1 ตุลาคม 2568 ทุกคนเห็นไหมครับบนท้องฟ้ายังมีปริมาณเมฆฝนครึ้ม ฝนจะตกลงมาเพิ่มเติมหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่ๆคือต้องส่งกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วยนะครับ ต้องติดตามกันด้วยทุกคนครับ นี่ทีมงานขึ้นภาพมาเลยนะฮะภาพน้ำท่วมครับทุกคนครับ ขึ้นภาพน้ำท่วมของคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ไว้ แล้วก็ฝากย้ำเตือนเจ้าหน้าที่นะครับภาพของคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ครับ นะครับคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์เมื่อสักครู่นี้นะฮะคุณบินนะฮะ คือต้องฝากย้ำเตือนทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยถือว่าโชคดีที่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้วยจิตอาสาจริงๆในการทำเพื่อพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วก็ไม่ได้รับนะครับอันตรายถึงชีวิตนะครับ
เรือประสบอุบัติเหตุครับชน
คุณพระคุ้มครองนะครับหลวงพ่อเพชรคุ้มครองพระแท่นศิลาอาสน์คุ้มครองพระยาพิชัยดาบหักคุ้มครองทุกคนนะครับ
รั้วตรงนี้ครับ มีรั้วตรงนี้เราไม่รู้นะครับ
ทั้งพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วก็ติดตามข่าวสารกัน
เครื่องไปฟาด เรือปั๊บก็ คว่ำเลยทันทีนะครับพวกเรา
ในขณะนี้ต้องบอกว่า
กระเด็นไปคนละทิศคนละทาง
เราเป็นห่วงจริงๆนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
แต่ตอนนี้ ผู้ประสบภัยปลอดภัยนะครับ
คนเฒ่าคนแก่เยอะครับเด็กเยอะนะครับตอนนี้ก็เร่งในการอพยพกันนะครับบางส่วนก็อพยพได้ทัน
เกือบจะมิดรั้วแล้วนะครับ
บางส่วนก็ยังอพยพกันไม่ทันนะครับ ฝากย้ำเตือนพ่อแม่พี่น้องแล้วก็คนที่ลังเล
เอามือจับข้างในนะ
ว่าจะออกจากบ้านดีหรือเปล่านะครับพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ให้ออกจากบ้านเถอะครับเพราะอย่างน้อยชีวิตของเรารอดปลอดภัยทรัพย์สินหาตอนไหนก็ได้นะครับ ระวังโจรด้วยนะฮะโจรก็ถ้าปริมาณน้ำแบบนี้โจรน่าจะเข้ายากลำบากอยู่นะทุกคนครับขนาดจะเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยว่ายากแล้วโจรน่าจะต้องเอาเรือลำใหญ่ๆเลยอะนะฮะถึงจะเข้าไปบ้านเรือนของประชาชนได้ แล้วเรือของเจ้าที่ก็คือติดชิดแบบนี้ที่บริเวณเสาไฟนะครับเป็นช่วงกระแสน้ำที่ไหลแรงแล้วก็ยัดตัวเรือเนี่ยเข้าติดชิดกับที่บริเวณเสาไฟนะครับคุณผู้ชมที่รับชมอยู่นะฮะใน New Show Live ของเราวันนี้
เอามือจับข้างในนะ
ส่งกำลังใจคอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับให้กำลังใจกันนะครับบางคนบอกว่าน้ำเยอะมากๆน้ำเยอะจริงๆ ใช่แน่นอนทุกคนครับ ล่าสุดทุกคนครับโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลตรอนนะฮะตอนนี้ก็เห็นว่ามีการเร่งอพยพแล้วนะครับ โรงพยาบาลตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ทุกคนครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้1 ตุลาคม 2568 โรงพยาบาลตรอนนะครับเขาก็มีการอพยพคนกันออกจากพื้นที่ด้วยนะครับสืบเนื่องจากว่าปริมาณน้ำของแม่น้ำน่านก็มีการไหลเข้ามาเพิ่มเติมครับ โดยผู้สื่อข่าวรายงานมานะครับว่าปริมาณน้ำเนี่ยนะครับเข้าพื้นที่บริเวณทางด้านโรงพยาบาลตรอนแล้วก็ตอนนี้เร่งอพยพนะครับทางด้านผู้ป่วย ทางด้านคนในพื้นที่นะครับสืบเนื่องจากว่าบริเวณอิทธิพลของพายุบัวลอยนะครับส่งผลให้เกิดน้ำป่าหลากนะครับแล้วก็เข้าที่บริเวณพื้นที่ทางการเกษตรนอกจากที่อำเภอน้ำปาดแล้วก็มีที่อำเภอตรอนอย่างที่ผมบอกนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะครับที่ ประชาชนที่ได้รับปัญหาความเดือดร้อนสำหรับพื้นที่อำเภอตอนนะครับตำบลน้ำอ่าง ตำบลบ้านแก่งอำเภอตรอนเขตเทศบาลตำบลบ้านแก่งนะครับที่อยู่กับริมคลองตรอนแล้วก็น้ำล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนนะครับมากกว่า500หลังคาเรือนนอกจากนี้โรงพยาบาลตรอนเองนะครับก็อยู่ติดกับคลองตอนด้วยเนี่ยก็ กำลังเร่งอพยพนะครับผู้ป่วยซึ่งก็จะมีห้องฉุกเฉินนะครับมา อยู่ที่บริเวณขึ้นมาชั้น2นะฮะของอาคารนะครับบางช่วงบางตอนก็จะเห็นว่าคนเนี่ยนะครับมาช่วยกันแล้วแหละนะครับอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับทางด้านสาธารณสุขนะครับ เยอะมากเลยนะทุกคนครับเนี่ยพายเรือ กันเข้ามานะครับเยอะแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ทางด้านชาวบ้านนะครับผู้ป่วยญาติผู้ป่วยนะครับ นี่โอ้โหเยอะมาก ทุกคนครับนี่คือโรงพยาบาลตรอนที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยล่าสุดทุกคนครับมีชาวบ้านครับ ชาวบ้านในพื้นที่สำหรับที่อำเภอน้ำปาดนะครับเขาเข้าไปสำรวจทางด้านบ้านเรือนของประชาชนกันแล้วเพราะว่าตอนนี้บางพื้นที่นะครับตรงบริเวณเนินเนี่ยน้ำมันก็ลดแล้วแหละแล้วก็น้ำมันก็ไหลไปพื้นที่บริเวณท้ายน้ำนะครับที่ทองแสนขันยังอ่วมอยู่ชาวบ้านเขาเริ่มไปสำรวจบ้านของตัวเองกันแล้วครับโคลนเต็มบ้านเลยครับ นี่ แบบนี้เยอะมากทุกคนครับ ทั้งโคลนทั้งดินทั้งเศษไม้ทรัพย์สินอะไรก็ต่อมีอะไรไม่รู้ทุกคนครับบางบ้านของตัวเองก็ไม่ได้มีไหลมาจากไหนต่อไหนก็ไม่รู้กระจกแตกเป็นรูขนาดนี้ โอ้โหทุกคนครับ ทั้งรถจักรยานยนต์แล้วก็โคลนเข้าซัดไปในตัวบ้านนะครับเห็นว่าปริมาณน้ำเนี่ยสูงเลยบ้านแม้ว่าจะมีนี่ไม้สักนะฮะที่มีอุปกรณ์เขาเรียกว่าเฟอร์นิเจอร์ที่ต้องมีอยู่ทุกบ้านนะครับภาคเหนือมีเยอะเลยนะครับเพราะว่าบ้านผมก็เตรียมที่จะมีแล้วนะฮะแต่ว่าคุณบอกเบรกคุณแม่ไว้บอกว่าต้องการบ้านแบบมินิมอลนะฮะบ้านคุณแม่มินิมอลก็จะเอาไม้สักเนี่ยมานะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นสินค้าของทางด้านชาวจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วก็พื้นที่ของภาคเหนือที่เราอาศัยกันอยู่นะครับ ภายในบ้านของประชาชนนะทุกคนครับก็จะเต็มไปด้วยโคลนนะครับแล้วก็ชาวบ้านโอ้โหดูสิแล้วกว่าทำความสะอาดได้ต้นกล้วยยังมาโผล่อยู่ในบ้านนะครับทั้งครัวเอ่ยนะครับข้าวของเอ่ยเสื้อผ้าเอ่ยที่ตากเอาไว้เสียหายยับเยินหมดเลยครับไปฟังเสียงหน่อยครับอยากฟังเสียงชาวบ้านหน่อยครับ
ถนนในบ้าน
ไปทีละหลังนะฮะทีละโซนของเราดีกว่านะครับ นะฮะ ทีมงานครับผมขอเอาแบบเอาหลังเมื่อกี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปหลังที่2นะฮะหลังเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทุกคนจะเห็นนะครับว่าต้องใช้ไม้เนี่ยทั้งลากทั้งขูดนะครับพวกโคลนตู้เย็นที่ว่าอพยพหนีน้ำแล้วก็ยังไม่วายทุกคนครับคือตู้เย็นเสียหายหมดเลยครับเฟอร์นิเจอร์ตู้เสื้อผ้าโรงครัว ตอนนี้ฉีดน้ำได้อันนี้น่าจะต้องต่อทางด้านบ่อบาดาลหรือเปล่าครับหรือว่าเอาน้ำจากที่ไหนมา เพราะว่า ตอนนี้ทั้งน้ำประปาไฟฟ้าถูกตัดกระแสหมดแล้วนะครับแล้วก็ชาวบ้านก็เนี่ยต้องเร่งทำความสะอาดบ้านเรือนของตัวเองอย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับเพราะว่าปริมาณน้ำปริมาณฝนยังคงต้องติดตามกันตลอดทั้งเดือนตุลาคมช่วงปลายฝนต้นหนาวนี่แหละครับท่วมตลอดทุกคนครับท่วมหนักจริงๆตอนที่ปี 2549 ที่แซกอยู่พื้นที่ของอำเภอลับแลก็ประมาณนี้แหละทุกคนครับนะครับกรกฎาสิงหากันยานี่แหละนะครับช่วงปริมาณน้ำที่ไหลเข้ามานะครับแล้วก็ท่วมกันเลยนะครับมาแบบ ไม่ทันเอาอะไรฮะตอนนั้นแซกจำได้เหมือนกันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์น้ำป่าลงมาจากที่น้ำตกแม่พูนนะครับตำบลแม่พูนอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ตอนนั้นมีทั้งผู้เสียชีวิตนะครับผู้สูญหายบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่บริเวณ2ฝั่งของลำห้วยนะครับพังหายหมดเลยนะครับภูเขาทั้งลูกพวกสวนทุเรียนสวนลางสาดสวนลองกอง ได้รับปัญหาความเดือดร้อนหมดเลยนะครับแล้วก็บางอันก็เตรียมที่จะเก็บเกี่ยวช่วงนี้ก็มีลองกองลางสาดนะครับเทศกาลอาหารของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับก็ได้รับปัญหาความเดือดร้อนกันหมดเลยขณะที่บ้านเรือนของประชาชนอีกคลิปหนึ่งทุกคนครับก็จะเห็นเหมือนกันว่าคนเนี่ยเขาก็ออกมาสำรวจอันนี้โอ้โห อันนี้คือโอ้โหหนักนะเนี่ย อันนี้คือปริมาณน้ำที่ซัดเข้าที่บริเวณตัวบ้านรั้วบ้านที่เป็นเหล็กทุกคนครับรั้วเหล็กแบบนี้ซัดนี่ เอาส่วนด้านล่างขึ้นมาด้านบน ดีไม่หายไปหมดนะครับยังมีตัวโครงสร้างเหล็กยึดเอาไว้ไปฟังเสียงหน่อยฮะ
ก็เป็นน้ำตอนที่บางยาโคอันนี้น้ำอยู่เดือดที่เขาว่าไปเรียกกันไม่ได้กระจก โอ้ยมันก็ดี นี่ หัวนี่เหมือนจะดีมันก็ดีมัน โอ้ ตัว โอ้ยไอ้เชี่ยอยู่ไปที่ล่างปลามันเนี่ยก็เนี่ยมันเปิด
อือ เย้หมดเลยลวน เอา
มาโอ้ยมาอยู่บนหลังคาใช่ไหม มึงลงมาได้บ่มาเนี่ยเอา
โอ้โห นี่คือผู้ลี้ภัยครับ
แล้วมันขึ้นไปไหนเฉยเข้าขึ้นว่ามัน
ลอยน้ำเนาะที่ น้ำสูงคนนั้นน่ะ
ได้สุดมันแรงได้สิ
เดี๋ยวหายไปเดี๋ยวว่า
มาให้เดี๋ยวได้สิ
หายได้หายไปเรื่องไฟนี่เลย
โอ้ย โอ้ย โอ้โหรถไอ้นั้นลุงเกียร์
จมเลย
รถผมลุงเกียร์ โอ้โห
ไม่เหลือครับ
โอ้มันหมดเลยอะโบเลยอะ
ความเสียหายหลักล้าน กี่ล้านไม่รู้
คือชาวบ้านบอกว่าไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆนะครับความเสียหายหลักล้าน
ที่นี่บ้าน
ชาวบ้านพูดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทุกคนครับคือชาวบ้านเขาก็ถ่ายคลิปวิดีโอลงเอาไว้นะครับแล้วก็แพลนไปตามตัวอาคารต่างๆ
โอ้ยมาอยู่
คืออุ้ยอันนี้ทั้งหลังอ่ะทุกคน
ได้บ่มาเนี่ยเอา
ดูบ้านหลังนี้เดี๋ยวกำลังแพลนไปอยู่นะครับ
นี่คือ ผู้ลี้ภัยครับ
แล้วมันขึ้นไป
คือจะเห็นว่าบ้านทั้งหลังเอ็นโอ้โห ย้ำนะทุกคนครับว่าด้านล่างคือปูนด้านบนเป็นไม้ครับและเอียงแบบเนี้ย อันนี้คือต้องสร้างใหม่หมดเลยนะครับ
ลอยน้ำเนาะที่ น้ำ
ต้องสร้างใหม่นะครับไม่สามารถที่จะคือถอดพวกประตูหน้าต่างเอาไม้เนี่ยเอามาสร้างใหม่ได้แต่ว่าต้องยกตัวโครงสร้างบ้านนะครับเสาเข็มใหม่หมดเลย แล้วพี่น้องการเกษตรบางคนกว่าจะหาเงินมาได้บางคน
สูงคนนั้นน่ะ เดี๋ยวหายไปเดี๋ยว
สั่งสมกันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษนะครับรุ่นปู่รุ่นย่าตายาย
หายไปเรื่องไฟนี่
แล้วก็เหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้ เมื่อสักครู่จะเห็นว่ามีรถกระบะทุกคนครับถูกโคลนเนี่ยฝังไว้ด้วยนะฮะเปิดภาพไปเลยนะครับเดี๋ยวผมบอกให้หยุดแล้วค่อยหยุดนะทีมงาน นี่อ่ะหยุดหน่อยฮะนี่ จังหวะนี้หยุดเลยฮะทีมงาน อ๋อเดี๋ยวเปิดย้อนไปนิดนึงได้ไหมขอย้อนอันนี้ทุกคนครับอันนี้น่าจะเป็นรถกระบะทั้ง2คันครับอยู่ภายในโรงจอดรถของชาวบ้านคันแรกอยู่ด้านล่างคันที่2เทิร์นขึ้นมาข้างบนและปิดด้วยโครงสร้างของหลังคารถ เอาออกอะไรไม่ทันเลยนะครับ ทรายฮะ ดินโคลนดินทรายส่วนใหญ่เป็นทรายแบบหนืดๆแล้วทรายหนืดๆโอ้ประกันจะว่าไงฮะเนี่ยประกันต้องมีนะฮะประกันจะว่ายังไงเอ่ยประกันชั้นหนึ่งหรือเปล่า นะครับรวมหรือเปล่านะฮะทีมงานหยุดไว้ก่อนนะครับนี่คือชาวบ้านบอกว่าไปหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว หลักล้านบาท ทุกคนครับหนักจริงๆอุตรดิตถ์ปีนี้80 ปี บางคนบอกว่าอยู่กันมาเกือบทั้งชีวิตแล้วไม่เคยเกิดเหตุการณ์ขึ้น ครั้งนี้มันหนักจริงๆหนักขนาดที่ว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงกันนะครับ ชาวบ้านบางคนทำเกษตรกรเกษตรกรรมนะครับเป็นเกษตรกรกันเนาะทำอาชีพเกษตรกรรม ปลูกสวนลองกองลางสาด โอ้โหหนักมากครับ หนักจริงๆส่งคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจชาวจังหวัดอุตรดิตถ์กันได้นะครับ เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยทานน้ำใจทุกคนต้องส่งกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วนะครับเพราะว่า ยังไม่รู้ว่าสถานการณ์จะคลี่คลายตอนไหนเนาะอย่างที่ผมบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทุกคนครับก็มันเป็นเหตุการณ์ที่หนักที่สุดในรอบ 80 ปีในฝั่งของอำเภอทองแสนขันนะหนักที่สุดในรอบ 80 ปีของฝั่งของทองแสนขันแต่อำเภอเมืองกับอำเภอลับแล 2549 ตอนนั้นท่วมหนักจริงๆทุกคนครับขณะที่ว่าบริเวณกลางเมืองของอุตรดิตถ์เนี่ยประมาณช่วงหน้าอกเกือบถึงคอนะครับนอกจากพื้นที่ของจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วทุกคนครับไปติดตามพื้นที่น้ำท่วมที่จังหวัดสุรินทร์กันหน่อยครับ อิทธิพลของพายุบัวลอยสุรินทร์ก็กระทบเหมือนกันนะครับนอกจากข่าวชายแดนไทยกัมพูชาแล้วเหตุการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดสุรินทร์ทีมข่าวส่งภาพมาให้กับเราได้ดูนะครับบอกว่าฝนมันตกจริงๆมันจะตกเยอะอะไรขนาดนี้ตกแล้วตกอีกตกไม่จบไม่สิ้นเหตุการณ์ชายแดนว่าลำบากแล้วมาเจออิทธิพลของพายุบัวลอยมันหนักกว่าอีกทุกคนครับตั้งแต่ 29 กันยายนจนถึง 30 กันยายนและก็ล่าสุดวันนี้ 1 ตุลาคมน้ำยังท่วมเยอะอ่ะทุกคนอันนี้เป็นโรงเรียนนะครับโรงเรียนก็ยังมีท่วมอยู่นะครับนี่โรงเรียนบ้านจานตำบลสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ เหตุการณ์ครั้งนี้ที่เกิดขึ้นเขาบอกว่าน้ำมันไหลเข้าท่วมสถานปฏิบัติธรรมนะครับก็มีทั้งโรงเรียนแล้วก็สถานปฏิบัติธรรมสติภาวนาพิระตารามที่อำเภอทับทันอำเภอตำบลทับทันนะฮะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับเขาบอกว่ามวลกระแสน้ำมันเชี่ยวมากเลยทุกคนครับกำแพงถล่ม โอ้โหทั้งแถบเลย กำแพงถล่มทั้งแถบทีมงานครับเพภาพย้อนกลับไปนิดนึงฮะทันไหมทีมงาน เปิดหน่อยฮะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เดี๋ยวเขาจะแพนไปนะ คุณครูต้องมานั่งอยู่บนทางด้านรั้วป้ายแล้วนะครับแล้วเขาจะแพนภาพไปที่บริเวณกำแพงครับ กำแพงของโรงเรียนเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา หมดไปทั้งแถบเลยนะครับนี่ โอ้อย่าไปเดินใกล้ๆนะฮะน้ำมันยุบไปแล้วเนี่ยก็อย่าไปเดินใกล้ๆนะครับ เพราะว่าโครงสร้างมันไม่ปลอดภัยนะครับน้ำมันกัดมันกร่อนไปหมดแล้วข้างในอาจจะไม่มีเส้นเหล็กหรือว่าไม่มีตัวโครงสร้างยึดนะครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับแล้วก็ล่าสุดสถานการณ์น้ำส่งผลกระทบกว่า 12 ตำบล 122 หมู่บ้านขณะที่รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ก็บอกว่าสถานการณ์น้ำท่วมครั้งนี้หนักที่สุดในรอบ 20 ปีถึง 50 ปีนะครับน่าจะหนักพอๆกันกับทางด้านจังหวัดอุตรดิตถ์เลยนะครับมีเสียงของชาวบ้านนะครับปัญหาความเดือดร้อนครั้งนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าหนักจริงๆไม่รู้จะทำยังไงแล้วชายแดนก็หนักใจน้ำท่วมก็หนักเหมือนกันครับ
นี่มาถึงนี่ตรงเนี้ย
โอ้
ไหล ไปหัวเขาเลย
ช่วงกี่โมง
ฮะ เย็นแล้วประมาณทุ่มหนึ่ง
ช่วงเย็นนะฮะ
มันเริ่มมาแต่กลางวันแล้ว แต่กำแพงถล่มเลย
อืม แล้วก็มาอีก
ฝนที่ภูเขาเยอะ ทำไมถ้าฝนทางโน้นเยอะทางนี้ไม่ฝนมันก็มาอีกครับ
มันเป็นทางน้ำใช่ไหมครับตรงนี้
ครับเคลื่อนบ้านขยอง
อืม
เคลื่อนบ้านฉนวน
เอาไหลมาทางนี้
มันไหลมาร่วมกันเลย
อืม
แล้วตรงที่ว่ามันจะขาดตรงสะพาน บ้านตะเมาค่ะตะเมา
ตำบล
ตะตุ่มเหมือนกันนะจ้ะ18หมู่ทั้งหมดมี 18หมู่
ตะตุม เป็น 18หมู่เนาะ
ค่ะ คือ
ที่ได้รับผลกระทบ
ก็
มี
เกือบหมดเนาะเกือบหมดค่ะมันคือมันล้อมหมดเลยอ่ะ
อ๋อ คือน้ำมันหลากเข้ามาเลย
กำลังให้
ค่ะค่ะตอนนี้
มาท่วมทั้งถนน
อบตกำลังให้ทุกหมู่บ้าน
กำลังสำรวจอยู่ค่ะ
อ๋อ
สำรวจ
เมื่อวานเต็มเลยค่ะ
ครับ
มาช่วงกลางคืน
มัน พ้นควงน้ำมันมาจากไหน
มาจาก
เส้นทางนี้มันจะไปยังไงผ่านยังไงมันลงไปที่ไหน
เขื่อนขนานมน
มาจาก
ผ่านตรงนี้แล้วไปไหนต่อฮะ
เดี๋ยวนี้ก็ไหลนี่
ตลาดมอน
มันจะออกไปทางสกาดทางบ้านแยงอ่ะ แล้วก็ไปออกเลิศอรุณน้ำมวลนี้
อ๋อละ มวลนี้อ๋อ
แล้วจะมีอีกสายฝั่งโน้น มันจะลงไปปั๊มพีที
ทับทัน
ตามพิธีสังขะ
สังขะ
อ๋อ
หน้าโลตัสนั่นแหละ
นี่ครับเหตุการณ์ที่เกิด
คือน้ำคือ
น้ำมาเยอะไหมฮะ
ขึ้นนะครับที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ชาวบ้านบอกว่าถ้าเป็นพื้นที่ต่ำๆเนี่ยก็ท่วมนะครับตอนนี้ก็เร่งให้การช่วยเหลือแล้วก็ฝากย้ำเตือนด้วยนะครับโรคที่มากับน้ำไม่ว่าจะเป็นโรคเชื้อราโรคฉี่หนูนะครับเพราะว่าบางทีสิ่งปฏิกูลที่อยู่ในบ่อหรือว่าตามพวกบ่อขยะต่างๆเนี่ยปริมาณน้ำที่มันไหลมาเชื้อโรคก็ไหลมาด้วยนะครับกำแพงของโรงเรียนบ้านจานที่อำเภอสังขะก็พังถล่มไปนะครับก็ฝากย้ำเตือนผู้ปกครองด้วยนะครับไปส่งบุตรหลานที่โรงเรียนหรือว่าจะเข้าไปทำความสะอาดโรงเรียนอย่าอยู่ใกล้พื้นที่บริเวณน้ำท่วมนะครับแล้วก็พื้นที่ของโครงสร้างเพราะว่าอาจจะไม่มีความปลอดภัยนะครับคุณผู้ชมที่เข้ามานะครับ 2,900 คนที่อยู่กับแซคเล่าเมาข่าวนะครับแล้วก็ทางด้านนิวโชว์ไลฟ์ด้วยนะครับวันนี้เป็นวันแรกต้องฝากเนื้อฝากตัวกับทางด้านแฟนข่าวไทยรัฐนิวโชว์